ก็ลึกๆก็มีแบบว่าดีใจ เพราะว่าก็คนเคยทำงานด้วยกัน แล้วก็เหมือนเราก็เพลงมันประสบความสำเร็จมาขนาดนี้เนาะได้ปรับความเข้าใจกันได้แล้วก็พูดกันว่าอนาคตก็แบบอวยพรกันและกัน ต่างคนก็ต่างขอโทษกันค่ะ โล่งที่สุดเลยค่ะ เพราะว่าก็ไม่อยากมีแบบคดีติดตัวแล้ว แล้วก็ไม่อยากต้องแบบมาศาลแล้วตอนนี้ก็
อื้อฮือ
จะ6 เดือนแล้วด้วยมันเหนื่อยๆค่ะ
เอ็นดู
ก็ตอนนี้ก็จบกันด้วยดีเป็นที่เรียบร้อยค่ะ แล้วก็ถอนคดีเป็นที่เรียบร้อยค่ะ วันนี้อาจจะไม่ขอลงรายละเอียดลึกแล้ว เพราะว่าไม่อยากสาวความยาวให้ต้องมีประเด็นกันอีกแล้วค่ะ ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปก็ขอให้ทุกอย่างมีแต่เรื่องดีๆเกิดขึ้นทั้งน้องและก็หนูค่ะ
แต่ก็เป็นข้
ต่อได้เลยครับต่อได้เลย
อสรุปที่เขาก็พอใจเราก็รับได้
ใช่ค่ะ
จริงๆระยะเวลาที่ยาวนานวันนี้มันแต่ติดขัดตรงไหนคุยกันยาวนาน
<chuckles> อาจจะเป็นเพราะว่าวันนี้เป็นครั้งแรกที่เจอกันด้วยค่ะ เหมือนที่ผ่านมาเราก็ไม่ได้คุยกันโดยตรง พอเจอกันก็ทุกอย่างก็ลงตัว แล้วก็เป็นไปได้ด้วยดีทั้งคู่ค่ะ
อย่างตัวเลขอะบอกไม่ได้แต่พี่ถามได้ไหมว่ามันใช่จำนวนที่เราตั้งใจไว้ตั้งแต่แรกไหม
<chuckles> ก็ใกล้เคียงค่ะ ก็เป็นที่พึงพอใจสำหรับเราทั้งคู่ค่ะ ก็สบายใจทั้งคู่ก็โอเคค่ะ
อย่างวันนี้ได้มาเจอหน้าน้องในรอบกี่ปี
ในรอบ
ปีกว่า
ตั้งแต่
2 ปี 2 ปี
นู่นเลยค่ะใช่ค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะรู้สึก
ก็ลึกๆก็มีแบบว่าดีใจ เพราะว่าก็คนเคยทำงานด้วยกัน แล้วก็เหมือนเราก็เพลงมันประสบความสำเร็จมาขนาดนี้เนาะก็เพิ่งมาเจอกันวันนี้ก็ดีใจที่ได้เจอได้คุยกันเป็นการส่วนตัวค่ะ ได้ปรับความเข้าใจกันได้แล้วก็พูดกันว่าอนาคตก็แบบอวยพรกันและกันว่าขอให้มีแต่สิ่งดีๆเกิดขึ้น
ได้คุยอะไรกับน้อง คือวันนี้เท่ากับว่าเคลียร์ทั้งคดีแล้วก็ได้เคลียร์ใจกันด้วย
ใช่ค่ะ
แล้วน้องว่าไงบ้างอะคะพอเราได้คุยกันได้เคลียร์กัน
ก็ต่างคนก็ต่างขอโทษกันค่ะ แล้วก็เหมือนหนูก็อวยพรน้อง น้องก็อวยพรหนูประมาณนี้ค่ะ
ถ้าถามว่าเนี่ยเราโล่งใจไหมเจนนี่
โล่งที่สุดเลยค่ะ เพราะว่าก็ไม่อยากมีแบบคดีติดตัวแล้ว แล้วก็ไม่อยากต้องแบบมาศาลแล้วตอนนี้ก็
อื้อฮือ
จะ6 เดือนแล้วด้วยมันเหนื่อยๆค่ะ
เอ็นดู เอ็นดูคนท้อง
อย่างวันนี้เราก็ตั้งใจที่อยากจะมาเคลียร์ทุกอย่าง
มาจบเลย
เคลียร์วันนี้เนาะ
ให้จบด้วย
ใช่ค่ะ หนูตั้งใจเป็นอย่างมาก แล้วก็ดีใจที่ทุกอย่างเป็นไปตามที่คิดไว้ค่ะ
อือหือ
หลังจากนี้มันจะเป็นบทเรียนหรือเป็นอะไรให้เราในการทำงานต่อไปยังไง
ก็ทุกอย่างที่เกิดขึ้นมีบทเรียนเสมอค่ะ เหมือนวันนี้ก็เป็นบทเรียนที่จะทำให้หนูโตขึ้น แล้วก็พัฒนาตัวเองไปอีกขั้นหนึ่งในอนาคตค่ะ
ถือว่าวันนี้เราไม่ผิดใจหรือสามารถกลับไปร่วมงานกับน้องเก้าได้ยังไง
ถ้ามีงานเข้ามาก็ยินดีค่ะ เพราะว่าหนูก็ชอบทำงานอยู่แล้วค่ะ
แต่หล เราก็คุยกับน้องเหมือนกันใช่ไหม
ค่ะ ก็คุยว่าถ้าสมมติมีงานเข้ามาหนูก็ยินดีนะถ้าทางน้องยินดีทางเราก็ยินดีมากๆค่ะ
อืม อย่างเพลงแบบเลิกคุยทั้งอำเภอถ้ามีโอกาสจะชวนน้องไปร้องบนเวทีเดียวกัน
อย่างใน เออ
ก็ถ้ามีงานเข้ามาก็ยินดีค่ะ <chuckles>
แต่ว่า MV ยังคงอยู่เหมือนเดิม
ยังคงอยู่ค่ะ
ก็คือตอนนี้ ชดเชยก็คือเรื่องเงินแต่ว่าเรื่อง MV ใดๆก็ยังอยู่เหมือนเดิมไม่ต้องมีการลบใด
ค่ะ
อืม
ขั้นตอนหลังจากนี้ต้องทำอะไรอีกนะคะ
อีกไหมคะ
ไม่มีแล้วค่ะ ก็หนูก็อยากจะขอพี่ๆทุกคนว่าอยากจะขอครั้งนี้เป็นครั้งเดียวแล้วสำหรับเรื่องนี้ เพราะว่ามันก็บอบช้ำกันมาทั้งคู่มากๆแล้วค่ะ หลังจากนี้หนูก็อยากให้มีเป็นเรื่องผลงานบ้าง หรือว่าเป็นเรื่องอื่นบ้าง เพราะว่า ทุกคนก็น่าจะแบบเบื่อหน่ายกับข่าวนี้เต็มทีแล้ว <chuckles>
อืม
ในการที่จะดึงคนหรือนักร้องอื่นๆมาร่วมงานอะไรงี้
ค่ะ
สัญญาอะไรต่างๆอะไรเงี้ยมันต้องรัดกุมมากขึ้นกว่านี้
ค่ะ ก็ต้องโตขึ้นในทุกๆเรื่องค่ะ ทั้งสัญญาและก็เอกสารต่างๆค่ะ
แต่ก็จะมีโอกาสดึงคนมาร่วมงานหรือร้องเพลงด้วย
มีค่ะ ตอนนี้ก็กำลังเปิดรับซีซั่นใหม่อยู่ ก็รอดูการแข่งขันค่ะ
อืมทีนี้ก็จะดูแลเรื่องสัญญาเป็นอย่างดีมากขึ้น
ค่ะ ก็จะพยายามทำให้ดีที่สุดนะคะ
คิดว่าเรื่องนี้จะสร้างผลกระทบกับคนเขาอะไรคนที่เราจะดึงเข้ามาร่วมงานในอนาคตมากน้อยแค่ไหนอะคะ
ก่อนอื่นหนูบอกทุกคนเสมอว่าใครที่จะมาตรงเนี้ย คือต้องรู้จักเราบ้างแล้วแหละ ต้องเห็นแล้วแหละว่ามีอะไรเกิดขึ้นบ้าง เพราะฉะนั้นเขาต้องรับให้ได้
อืม
แล้วก็ต้องเราเองก็บอกเขาว่าเราจะแก้ไขปรับปรุงในส่วนไหนบ้าง แล้วก็ทีนี้มาดูกันในข้อสัญญาดีกว่าว่าถ้ารับได้ก็ไปกันต่อ ถ้ารับไม่ได้ก็ไม่เป็นไรค่ะ เพราะว่าเราเองก็ยอมรับว่าเราที่ผ่านมาเราพลาดตรงเรื่องเอกสารจริงๆ
อย่างที่ผ่านมาเราทุกข์ใจกับเรื่องนี้มากน้อยแค่ไหน
มากค่ะ
อืม
มันหลายอย่างค่ะ มันเป็นเรื่องของความรู้สึกด้วย แล้วก็เป็นเรื่องของ โซเชียลต่างๆ งานต่างๆ ก็มีผลกันไปหมดค่ะ แต่ว่าวันนี้เหมือน มันจะถามว่าแบบ ความรู้สึกมันแบบ มันก็โล่ง แต่ว่ามันก็รู้สึกแบบ ถ้าย้อนเวลากลับไปได้ก็ไม่อยากให้เกิดขึ้นนะเพราะว่าเราก็เด็กใต้ด้วยกันค่ะ
อืม อืม